ไปผาเหยียบเมฆกันครับ จุดนั้นน่าจะเป็นไฮไลท์3 กิโล ก็สักตีไว้สัก 10-20 นาทีก็ถึงแล้ว ผมจะไม่ยอมพลาดเด็ดขาด บรรยากาศดีโอ้โหดูทะเลหมอกฝั่งซ้ายมือผม ทางอำเภอหล่มสัก ดูครับ ดูดิ ผมจะไม่ยอมพลาดเด็ดขาด ไปเคาะไป
เอาไปมาแล้วครับ
ผมน่าจะไม่ทัน
ทำไมพี่ไปไหนมา
เขาจะให้ลงก่อนบ่ายโมงไง
อ๋อแล้วพี่ไปไหนมา
ผมจะไปผาเหยียบเมฆแล้วก็จะลงเลย
ไม่แล้วพี่ไปไหนมาเมื่อกี้ทำไมถึงช้า
นู่นไปน้ำตก
เนาะไปน้ำตกได้น้ำตกแล้วใช่ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เขาก็ไม่เข้าอีก
ทำไมอ่ะ
เขาจะให้เข้าช่วงเดียวคือ9 โมงถึงเที่ยง
ก็9 โมงถึงเที่ยงก็เข้าไปได้เหรอ
แต่พรุ่งนี้ แต่ต้องเป็นพรุ่งนี้
แต่เป็นพรุ่งนี้
ใช่ผมก็เลยเสียเวลาอยู่นู่นนั่น
เอาวันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
แต่ผมไปมาแล้ว
โอ้ เสียดายอ่ะ
แต่ไม่ยอมขึ้นมาแต่เช้ากับผม
เนาะ อยู่กับเพื่อนๆอยู่ หม้อข้าวหม้อแกงลิง ยังสดใหม่อยู่ ตอนนี้มาถึงผาจำศีลแล้วครับ ต้องเร่งหน่อย คือปกติแล้วนะ ที่มากันทุกปี เขาจะให้ลง ก่อนบ่ายสามถ้าก่อนบ่ายสามสบายครับ ได้แน่ๆวิว ผาหล่มสัก แต่ปีนี้ย่นลงมาเหลือบ่ายโมง ก็เรียบร้อยครับ ถ้าจะมาก็คือมาแต่เช้าๆทันแน่นอน แต่ยังไงก็แล้วแต่ดูนี่ ว้าว เฮ้ยน้ำตกอะไรอ่ะ สวยมาก ข้างหน้านี่มีน้ำตกนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาเห็น โอ้โห โอ้ยสวยหายใจเต็มปอด โอ้ยเย็นเยือกเลย เสียงอะไรอยู่ด้านล่าง อย่าบอกนะว่า ฝูงช้าง สวย สวยจริงๆ ผาจำศีล ผาเหยียบเมฆน่าจะอีกไม่ไกล ไปแป๊บเดียวครับ เราดูด้านล่าง ว้าวมาก ไปครับ ไปต่อ สวยจริงๆ เสพบรรยากาศไปเรื่อยๆ ทั้งวิ่งทั้งเสพ <laughs> วิ่งไปเสพไป ตอนนี้ถึงผานาน้อยแล้วครับ เดี๋ยวแวะไปดูแป๊บนึง ผานาน้อย ผาเหยียบเมฆ โลกว่าๆไม่ไกลครับ ผานาน้อย โอ้โห ต้นสนโค่น พายุเข้าหนัก สวย โอ้น้ำตกใหญ่มาก โอ้ดูเบื้องหน้านั่นครับ ต้องรีบวิ่งไปแล้ว ว้าว ขาวขาวฟุ้งฟุ้งขาวขาวฟุ้งฟุ้ง โอ้ ขาวขาวฟุ้งฟุ้ง ดูเบื้องหน้านั่น โอ้โห สดชื่นมาก ดูด้านหน้า ว้าว สูดหายใจเต็มปอด ดูครับ ตอนนี้ 11:24 น.จะเที่ยงแล้วนะนี่ ก็ยังฟุ้งขาว ใกล้ถึงแล้วล่ะ น่าจะข้างหน้านี้แหละครับผาเหยียบเมฆ ผมมาถึงแล้วครับ ผาเหยียบเมฆ เย่ ตอนนี้เวลา 11:21 น.ไป เราจะได้เหยียบเมฆกันหรือเปล่าไปลุ้นหน่อยครับ ไกลเข้ามาแล้ว วู้ ผาเหยียบเมฆ โอ้สดชื่น ได้เหยียบเมฆแล้ว ดูฝั่งนู้น จะได้ไปผาหล่มสักไม่ได้แล้ว เวลาไม่ทันแล้ว แต่ไม่เป็นไร เราเหยียบเมฆอยู่ที่นี่ก็ได้ วู้ โอ้ยสดชื่นได้เหยียบเมฆแล้ว ดูฝั่งโน้นครับ เหมือนจะเป็นพี่ปุณนะ ปุณฟู้ดแมนอะไรนั่นนะ แกจะรู้หรือเปล่าว่าเขาให้ลงก่อนบ่าย <laughs> โอ้โหมัน ฟินมากจริงๆนะ ดูฝั่งโน้นครับ กระทบ หน้าผาแบบขาวโพลนละอองฟุ้งเชียว ที่นี่ผาเหยียบเมฆ โอ้โหได้เหยียบ สมชื่อผาเลย เมฆลอยแล้วล่องมาเหยียบถึงที่เลยครับ ฝั่งโน้น ฝั่งผาหล่มสัก ที่นี่จะเที่ยงแล้วนะครับ แต่ทะเลหมอกก็ยังขาวฟุ้ง มันสวยมาก ดูฝั่งโน้น โอ้ยฟิน คุ้มค่ากับการวิ่งสู้ฟัดมา10 กว่านาที อ๋อเย็นสดชื่น โอ้ย เสียดายมากผาลมสักไปอีกไม่ไกลครับ คือถ้าให้เวลาบ่าย 3เหมือนเดิมเนี่ยไม่มีปัญหาเลย ผมก็จะจ็อกไปแป๊บเดียว แต่นี่มันต้องลงก่อนบ่าย ผมต้องกลับแล้ว กลับไปกินข้าวที่ผาหมากดูแล้วก็จะลงเลย มีข้อจำกัดเยอะครับ ปีนี้ มีข้อจำกัดเยอะ ภูกระดึงไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ที่เหมือนเดิมก็คือนี่แหละ โอ้ย เสพหมอก เสพเอาหมอกเสพเอาหมอก ลองเทคยาวๆเลยครับทีนี้ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นหน่อย ขอต้อนรับสู่ภูกระดึง ลองเทคยาวๆไปเลย โอ้ย ดูทะเลหมอกกระทบหน้าผา กินอะไรเบอร์นั้น ไม่อยากกลับ <laughs> ไม่อยากกลับ ก็เลยไม่เห็นน้ำตกที่ผมเห็น มาก่อนหน้านี้เลย ไม่รู้อยู่ไหน โอ้มันสวยมาก มันฟินมาก แล้วลมมาปะทะหน้าแต่ละทีมัน เย็นเยือก แบบสูดได้เต็มปอดแบบเย็นเยือกมากนะครับ โอ้ย ฝั่งลมสักฝั่งนี้เขาก็บอกว่ามีช้างนะครับ มีนะ คือ บางทีแจ็คพอตนักท่องเที่ยวก็มาเจออยู่ ข้างล่างก็มี โอเคตอนนี้ 11:38 น.ผมคงต้องได้วกกลับไปที่ผาหมากดูกไปพบเพื่อนๆแล้วครับ ไม่รู้มาถึงไหนกันแล้ว ดู หมอกฟุ้ง สวย สวยมาก โอ้ถ้ามีภาพนิ่งถ้ามีกล้องใหญ่ถ่ายศาสตร์มาตรงนี้ครับจะเป็น ภาพที่เหมือนเรากำลังเหยียบเมฆจริงๆนะ เป็นภาพที่สวยงามมาก โอ้เย็นเยือกโอ้ยเต็มปอด ดูฝั่งโน้นนี่ ฟินมาก อ่ะอันนี้ก็ไม่หยุดไม่หย่อน จะได้กลับไหมนี่เรา ทะเลหมอก กระทบหน้าผาฝั่งโน้น สวยมาก ฝั่งนี้ก็ใช่ย่อยนะ ดู จะเที่ยงแล้ว ต้องรีบกลับแล้วครับ กินข้าวเที่ยงที่ผาหมากดู เขาก็จะบันทึก กลับไปด้วย ขี้ของ กวาง มาถึงนี่เลยอ่ะ อุ้ย คืออะไรอ่ะ มี ร่องรอย เอาของมาเซ่นไหว้ด้วยนะครับ เสียงลมกระทบ กิ่งสนกระทบใบสนครับ เนี่ยเสน่ห์ของภูกระดึงจริงนะ ลมจะมากระทบหน้าผา โอ้โห กระทบใบสนมันจะดังฟิว จะไม่ให้คิดถึงได้ไงภูกระดึง ผาหมากดูกมุมนี้ครับ ดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลย ดูดิ มา อีกนิดเดียวถึง ผาหมากดูกแล้ว ตอนนี้ 12:04 น.ถึงผาหมากดูกแล้วครับ ผมออกมา 11:48 น.มาจากผาเหยียบเมฆ ก็เคาะมาเรื่อยๆ 5 นาที 20 นาที แป๊บเดียวครับแต่ทางเทรลนี่หนักนะ ขึ้นลงขึ้นลง ข้างหน้านั้นก็ ผาหมากดูไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็จะได้ลงเลยครับ อ้าว ไม่เจอใครเลย โอ้อยู่นู่น ฮัลโหล อยู่โน่น <laughs> เนี่ยกำลังกลับมากินนี่แหละเพิ่งไปผาเหยียบเมฆมา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้างในเหรอ
มัน work มากใช่มันเป็นไอ้ถุงพาเลทที่ไว้ครอบพันไอ้อาหารกับข้าวอะไรพวกเนี้ย
แรป
ใช่แล้วเราก็พัน
แล้วมันไม่อบเหรอ
ไม่อบมัน work มากนะจริงๆ
ตอนแรกก็เอ๊ะทำไมมีถุงกันทากมาด้วย
เนี่ยครับ ขึ้นมาที่นี่
แล้วก็สปอนเซอร์แล้วก็มี
ผมจะมากินส้มตำแม่อุบลจริงๆร้านแกอยู่โน่นแต่เพื่อนๆผมอยู่นี่ ก็เลยต้องมากินที่นี่
ขนมหนึ่งครับ
นึกว่าจะไม่เจอกันแล้ว เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
Oh my god.
ตอนนี้เรามาเจออะไรกันนะครับพี่ เรามาเจอเจ้าถิ่นใช่ไหมครับ
เจ้าถิ่น
ตัวนี้
ตัวเดียว
ตัวนี้ตัวเดียว หรือมันอาจจะมีตัวอื่นก่อนที่หาของ
เริ่มระแวงแล้ว เริ่มระแวงแล้ว
ครับตอนนี้
ดูดูดีๆดูดีๆโอ้โหบนหิวกระหาย
ดูแต่ที่อื่นนะ
โอ้โหปรีมาหาเลย
ขึ้นถึงหลังแปรประมาณ3 ชั่วโมงนี่
โอ้เก่งเก่ง
ต้องจุบไปแล้ว
หรือว่าแผล
เอาถอดดูเลย
ถอดดู
บางทีมันกินแล้วมันก็หลุดไปแล้วก็มี
มันอิ่มเหรอ อิ่มเหรอ
แค่จานข้าวอ่ะสิ
เอาลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น
มาก่อน
ไปพี่ไป
มาเอาเงินพ่อมา
ดูมันมีแค่คราบดินวะ
อาจจะเป็น
ขูด
อย่างนั้น
หินไป
โอ้แม่งคราบจริงๆ มันกินหนูจริงๆด้วย
เหรอ
จ้ำเลือดเลย
โอ้โห มาถึงแล้วมาถึงภูกระดึงแล้ว ยินดีด้วย
ต้องทำอะไรพี่
ก็ไม่หรอกครับ
คุณสวยยิ้มหน่อย
ฟ้าอีก10 โลได้นะนี่ ไม่สาว
3 โลนี่วิ่งกลับก่อนเลย
ไม่สาว
โอเคไปมีใครเอาอยู่ไหม
เอาพี่
หน้าเหี้ยมาก
ไปหน่อยเดี๋ยว
หลังจากหลัง
มาพี่ไอถ่ายไหม
อุ้ยทะเลหมอกแบบเนี้ยอย่าได้พลาดอย่าได้พลาด
ไอ้มาถ่ายตรงนี้
อย่าได้พลาด
ร้อนกายเจ้าของเลยด้วยวันนี้ด้วย
มีฉากหลังเป็นทะเลหมอก
ตรงนี้ครับตรงนี้
กูไม่มี
คุ้มแล้วเนี่ย
ไปแล้ว
คุ้มแล้ว
ฝนมาแล้วอ่ะ
นรกแล้วครับ
สัตว์
นรกแล้ว
ฝนมา
ฝนมานี่คือนรกแล้ว
อีก
ขาลงนี่คือหนังชีวิตแน่
1 2 3
แล้วค่ะ
2 3 2 3 2 3ขมแมวขมแมว1 2 3หันข้างหน่อยครับ
ๆโอ้โห
โอเค2 3ส่งผมส่งผม
อารมณ์สัก โอ้ยฝนมาแล้วครับนรกมาเยือนแล้ว มาแล้วฝั่งนู้นตกลงละตอนนี้ 12:37 นาทีเขาให้ลงก่อนบ่าย ไป อุ้ยหนาว โอ้ฝนยังดีที่ได้กลับพร้อมกัน <laughs> ขึ้นมาไม่ได้พร้อมกันเลย
นี่มากับเรือพี่ไหวพอดีเรากำลังจะกลับเราเลยจะเดินทางกลับนะครับ
เสียดายไม่ได้ไปผาเหยียบเมฆกันโอ้สวยมาก รอดูคลิป มันเป็น
กล้องพี่กันน้ำไหมอะ
กันน้ำครับกันน้ำออก
สวยมากสวยมากพอได้เข้าไปเลยพอได้เข้าไปเลยไม่ต้องห่วงทางนี้
ไปด้วยความเร็ว full speed แล้ว
ไปบนไฟไปบนไฟ
ไม่ใช่เสียงเพลงนะ
ไม่นักเรียนแลนเท่าไร
นี่คือ
เหมือนจะมีผาใหม่ที่ภูกระดึงนะครับ ผาเมษา
แต่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะมัน
แล้วใช่ดูอะไรอ่ะ
มันมีต้นไม้อ่ะ
ใช่ ผาเมษาโอ้โหหมอกข้างหลัง
ฝนตกแล้วหมอกมา
อยากรู้ที่มานะ ทำไมถึงเรียกว่าผาเมษา
ได้
ไปอีกรอบแล้วครับ ตอนนี้บ่ายโมงพอดี รอลงกลับแบบครบแก๊งสักทีพร้อมหน้าพร้อมตา กลับแบบพร้อมหน้าพร้อมตา โอ้โหห้าวห้าว
ตรงเนี้ย มันล้างมานี่
เดี๋ยวพี่เอากล้อง
สู้ๆนะตัวเธอ พี่น็อตเลย
เข้าน้ำ
นี่มันบรรยากาศภูกระดึงจริงๆนะ เนี่ยครับบรรยากาศภูกระดึงภูกระดึง
ว่าพอนอนหายไปไหนรีบมาขี้
เจ็บท้องเหรอ
ใช่เข้าน้ำ
แม่เจ้า
ที่วิ่งวิ่งไง
น่าจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่เมื่อเช้านะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพิ่งมาถึง ดู ทะเลหมอก เอาแล้วสัญญาณมฤตยูมาแล้ว ช้าคือนรกแตกนะนี่ <laughs> โอ้นี่ ไม่ใช่เมมเต็มแล้วเหรอเนี่ย สองสาว
เราเจ็บตัวนะ
สองสาว อินฟูขอนแก่น ผู้ติดตามเยอะมากครับ คุณแม่มาถึงแล้วเมื่อเช้านี้ เอามาแล้วนะสัญญาณมฤตยูมาแล้ว <laughs> ช้าไม่ได้นะ
มองฝั่งนี้ครับ เบ่งกล้ามครับ กอดลงครับ
กอดยังไง
กอดอย่างนี้ก็ได้ เท้าเซลครับ
เดี๋ยวนะ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ กำลังทำคอนเทนต์คอนเทนต์อะไรอ่ะ คอนเทนต์อะไรเนี่ย
ได้กินข้าวแล้วไม่เป็นไรไม่ตายแล้ว ตอนขึ้นมาร้องไห้เดิน